ว่านค้างคาวดำ เนรภูสีไทย มังกรดำ นางครวน นี่คือชื่อเรียกของว่านชนิดนี้ และยังมีอีกหลายชื่อ มีลำต้นเป็นเง่าอยู่ใต้ดิน ลักษณะเป็นรูปทรงกระบอก ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด แยกกอ หรือขุดเง่ามาทอนเป็นท่อนๆ แล้วนำไปปักชำในที่ที่มีความชุ่มชื้น สามารถออกดอกและติดผลได้ตลอดปี ช่อดอกออกจากซอกใบ มีมากถึง 20 ดอกต่อช่อ สีม่วงคล้ำ มีใบประดับมากกว่า 4 ใบ เป็นสีเขียวคล้ำ คล้ายปีกค้างคาว ความเชื่อของว่านค้างคาวดำ เป็นว่านอาถรรพ์ มีผีประจำต้นที่แรง ถ้าจะเอามาปลูกในบ้าน ห้ามปลูกหน้าบ้าน ต้องปลูกไว้ท้ายบ้าน มิเช่นนั้น จะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดบ่อยๆ แต่ถ้าเลี้ยงดีๆ ก็สามารถช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้ หมอพื้นบ้านพื้นเมือง มักนิยมใช้ว่านค้างคาวดำในการทำเป็นยารักษาความดันโลหิตสูง แก้ลมหน้ามืดตาลาย โดยนำหัวมาฝาน ตากให้แห้ง แล้วนำมาแช่น้ำร้อนกิน หรือฝานแล้วเคี้ยวกินเลย คนไทยมุสลิม นิยมใช้ว่านค้างคาวดำในการรักษาอาการปวดท้อง โดยนำใบมาต้มน้ำดื่ม และสามารถนำเอาหัวมาดองเหล้าได้ เป็นยาชูกำลังปึงปัง อีกทั้งยังสามารถกินสดๆได้ โดยส่วนใหญ่จะกินส่วนที่เป็นดอกและใบอ่อน เป็นผักกินแก้มลาบ หรือกินกับน้ำพริกเป็นต้น